สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี เค สองสี่ สมุนไพรจินดามณี กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้เรายังเป็นช่วงที่เปิดสายหน้าไมค์อย่างที่บอกค่ะอาจารย์คุณแม่น้องดาว
อ่า
คุณแม่วาสนานะคะ
ครับ
โทรเข้ามาพูดคุยนะ เดี๋ยวรับสายคุณแม่ก่อนละกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะอาจารย์
ครับเชิญครับ
ค่ะคุณวาสนาคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะฟังอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ดีใจจริงๆดีใจมากๆเลยอ่ะกราบแทบเท้าเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ คุณแม่
ค่ะฟังอยู่ค่ะ ดูอยู่ด้วย ดูติดตามชมค่ะ เมื่อกี้ตำรวจโทรมาเหมือนกันค่ะ เขาบอกถ้าลองออกภาพอย่างนี้ติดๆกันรับรองเดี๋ยวได้ตัว
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะเขาบอกออกภาพติดๆกันอย่างนี้ก็ถามว่าคุณแม่น้องดาวดูอยู่ป่ะครับ ผมดูอยู่
อืม
ค่ะ แล้วก็บอกภาพติดๆอย่างนี้รับรองเดี๋ยวได้ตัว
แล้ว ตอนนี้ได้ข่าวเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ได้ข่าวเลยค่ะอาจารย์ แต่ดีใจหนูจ้องดูอยู่
แล้วมีขอโทษมีเขาที่ได้เบาะแสไหมว่าเขาไปกับใครยังไงหรือใครหลอกเขาไปยังไง
ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ ไม่ได้เบาะแสเลยค่ะ
ไม่ได้เบาะแสเลยเลย
ค่ะเงียบเลยค่ะ
เขามารู้ว่าเขาหายตอนเวลาเท่าไหร่ครับ
สิบเอ่อวันที่สิบสองอะค่ะท่านสิบสองประมาณหกโมงเศษๆไม่เรียนค่ะ
เขายังเป็นนักเรียนอยู่หรือเปล่า
เมื่อวานนี้หนูไป drop ค่ะ
เขาเป็นนักเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
อ๋อ หนูไป drop แล้วค่ะ ยังไม่ได้เรียนค่ะ ไม่ได้ขาดเรียนตั้งแต่วันที่สิบสอง
คุณแม่ drop แล้วค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เรียน
แล้วค่ะ
เออแล้วไปมีญาติที่ไหนยังไงได้สอบถามหมดเลยใช่ไหมว่าเขาไปหาญาติหา
ค่ะสอบถามหมดแล้วค่ะญาติพี่น้องสอบถามหมดแล้วค่ะ ไม่มีไปเลยค่ะ
โอ้
แล้วบ้านเพื่อนฝูงก็ไม่มีไปเลยค่ะ
คุณแม่คะแล้วทาง
หนูก็นั่งแท็กซี่ตามลูก
ทางแฟนหนุ่มเขาติดต่อกลับมาบ้างไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ติดเครื่องค่ะ กลัวความผิดค่ะ เพราะว่าหนูแจ้งความไว้อะค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้ว
คุณแม่แจ้งความไว้แล้ว
แล้วแล้วแล้วแฟนหนูเป็นคนจังหวัดไหน
ผู้ชายคนพิโลกค่ะ ออกหมายจับอยู่
เขา เขาทำอาชีพมีการงานอะไรยังครับ
ค่ะ
ผู้ชายเขามีอาชีพมีรายได้ทางไหนบ้าง
เป็นทหารเกณฑ์นะคะท่าน
อ๋อเป็นทหารยังเป็นอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้หนีทหารค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่หนีทหารแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
คือพาน้องดาวไปด้วย
จะเอาผิดทางไหนได้คะท่าน
ครับ มันบางทีบางครั้งเราอาจจะตามหาเด็กเนี่ยต้องดูว่าถ้าผู้ชายเขามีอาชีพอะไรทำงานอะไรเป็นรายได้ เขาคงรักกันชอบกันเขาก็พากันไปนะเนาะ
ค่ะ พอเขาเขารู้ว่าหนูแจ้งความไว้ค่ะเลยพาเตลิดหนีกันเลยทั้งคู่
อ๋อครับ
อืมค่ะ
โอเคนะครับถ้ามีข่าวเพิ่มเติมก็ช่วยบอกมานะ
เรื่องเป็นนี้ หนู
ถ้ารู้ข่าวก็มีอะไรโทรบอกน้องพิมพ์ครับเผื่อจะได้เราขยายต่อไป
หนูก็ห่วงลูกอะค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อกี้ตำรวจก็ดีใจนะก็ถามว่าแม่เขาดักอยู่ป่ะครับ ผมดูรายการนี้อะไรนี้บอกหนูดูอยู่ค่ะ
ครับครับ
ก็ว่าเออ แล้วเขาบอกออกรายการนี้เดี๋ยวได้ตัวแน่นอนเลย
ครับ
ค่ะ
โอเคนะขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะหนูกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะที่อุตส่าห์ออกภาพให้กระจ่างเลยนะคะกราบขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะ
ขอให้โชคดีครับ ครับครับออกอยู่นะฮะ ครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับเช่นกันครับ
ก็เอาใจช่วยนะคะ คุณแม่วาสนาค่ะอาจารย์
ผู้ชายก็หนึ่งไปหาบ้านพ่อแม่ผู้ชายถ้ามีอาชีพก็วิ่งไปหาไปอาจจะตอนนี้เข้าไปรับจ้างเป็นทำ
อืม ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ
รับจ้างนะความรักก็อย่างนี้
ค่ะ
ทำไป
ก็บางทีอย่างที่บอกค่ะอาจารย์คุณแม่เขาก็เองก็ไม่รู้จะไปตามลูกที่ไหน
แต่บางครั้งนี่เขาอาจจะรักกันชอบกันจริงๆไปอยู่ต่อมาก็อาจจะ ต้นต้นคดแต่ปลายตรง
ค่ะ
ผมเองผมประสบการณ์เยอะ นะครับเวลาเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ได้คิดถึงเรื่องหัวอกพ่อแม่
ค่ะ
นะครับว่าพ่อแม่จะทุกข์ใจยังไงขึ้นมา
อืม
ก็เอาแต่ความความใคร่เป็นหลักนะครับ
นะคะมีอีกหนึ่งสายเข้ามานะคะคุณสำเนานะคะ คุณสำเนาคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
คุณสำเนาอยู่จังหวัดไหนจ๊ะ
บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์นะเชิญค่ะคุณสำเนา
อ่ากรณีลูกสาวทำงานอยู่บริษัทสปอร์ตเวิลด์นะครับผม
ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ทำงานอยู่สปอร์ตเวิลด์สาขาระยองแหลมทองระยองครับผม
ทำงานอยู่ระยองลูกสาวเลย
ครับผม
แล้วมีปัญหาไงครับ
อ่าทีนี้ลูกสาวแจ้งลาออกแต่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ากรกฎาคมครับผม
ไม่ฟังไม่ชัด
เดี๋ยวนะคะคุณคุณสำเนาขอเสียงดังนิดนึงนะคะ
ครับผมลูกสาวลางานแจ้งลางานออกที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับผม
ลางานยี่สิบเก้าโอ้
ยี่สิบเก้ากรกฎาคมค่ะ
ลาออกครับผมลาออกจากงานยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับ
โหลาออกใช่ไหม
ครับผม
แล้วมีปัญหาไงคุณสำเนา
ตอนนี้เขาแจ้งบอกว่าเงินเดือนเขาจะออกตามให้วันที่เจ็ดสิงหานะครับผม
ค่ะแล้วยังไงคะ
ตอนนี้เจ็ดสิงหาก็เงินก็บอกว่ายังไม่ออกจะมาออกให้วันที่เจ็ดกันยาครับผม
ค่ะ
เงินเดือนที่ค้างใช่ไหม
ใช่ครับผมที่ทำไว้เดือนนะครับผม
อ๋อแล้วแล้วได้หรือยังครับตอนนี้
พอพอถึงวันที่เจ็ดเขาบอกว่าเป็นวันที่เจ็ดตุลาเดือนหน้านะครับผม
อ๋อเลื่อนอีกใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับผมเนี่ยมันเป็นมัน มันเป็นปกติไหมครับผมแบบนี้
ทีนี้คุณคุณสำเนาสงสัยยังไง
เรื่องเรื่องว่าทางบริษัทเขาจะจะจ่ายให้ไหมครับผมเพราะว่าเขาเลื่อนเลื่อนผิดปกตินะครับผม
อืม
คุณสำเนาอยู่อำเภอไหนครับขอโทษ
อยู่อำเภอคูเมืองครับผม
อ๋ออยู่คูเมืองเอาอย่างนี้อย่างนี้หนึ่ง เราต้องไปแจ้งบริษัทอยู่ที่ไหน
อยู่ระยองแหลมทองครับผม
ระยองนะคะ
ไปไปแจ้งที่แรงงานจังหวัดระยองครับ
ครับผม
ไปแจ้งเลยนะ
ครับ
แล้วมีอะไรโทรมาบอกกล่าวมาหาผมก็ได้
ครับผม
อันนี้ก็คือต้องไปดำเนินการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ขึ้นเบอร์โทรให้หน่อย นะครับไปที่แรงงานจังหวัดเลย คุณไปบอกเขาบอกว่าดูรายการไฮชแนล
ครับผม
โสพลเพชรสว่างกับน้องพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ ออกรายการแนะนำให้มานะครับ
ครับผม แล้วผมอยากจะสอบถามอีกเรื่องนะครับผม
ครับว่ามา
เชิญค่ะ
อ่าพอ พอก่อนเข้างานนะครับผมตอนไปสมัครงาน พอสมัครงานเขารับแล้ว พอรับแล้วทีนี้พอทำงานปุ๊บเขาบอกว่าเดือนที่แล้วน่ะของหายเขาเลยต้องมาหักพนักงานหรือว่าลูกสาวผมทำงานปุ๊บเนี่ยต้องโดนหักเงินแล้วครับผม เพราะของหายเดือนที่แล้วเงี้ย
อ๋อ ที่เขายังไม่ยอมจ่ายเงินเดือนเขาอ้างว่าลูกสาวนี่ทำของหายทำให้ของเสียอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับของหายทุกเดือนครับผมโดนหักทุกเดือนครับผม
อืมอันนี้แต่อยู่ข้อเท็จจริงต้องนำสืบกันแล้วต้องมีต้องมีหลักฐานพยานคุยกันละ
ก็ก็ใช่ผมเรียก
แต่ยังไงก็ตามแต่ผมแนะนำว่าถ้าไปแจ้งแรงงานเขาจะเรียกมาเจรจา
ครับ ครับผม
เรียกเจ้าของบริษัทด้วยกับลูกสาวเนี่ยมาดูที่เป็นยังไง เพราะว่าบางครั้งนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเรื่องเก่าที่เล่าให้ฟังนะว่า
ครับ
บางครั้งนี่ผู้ชายไปทำงานเสร็จไอ้บริษัทก็หาว่าไปขโมยสายไฟไปขโมยไอ้นู่นไอ้นี่แจ้งความตำรวจจับดำเนินคดีก็เยอะอย่างนี้
ครับ
เพราะงั้นเราก็ไปดูที่ว่าถ้ามันหายจริงอย่างไรหรือไม่ก็มาคุยกันนะครับ
ครับครับ
ไปเลยบอกเขาบอกว่าโสพลเพชรสว่าง ไฮแชนแนลแนะนำมานะครับ
แล้วถ้าจะติดต่อเบอร์โทรกับคุณโส
นะคะ
ของผมอยู่ในเบอร์นี่ไงศูนย์
พลจะติดต่อเบอร์ไหนครับผม
แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ห้า ห้า ห้า
ครับผม
นะคะคุณสำเนาอย่างไรคุณสำเนาฝากหมายเลขโทรศัพท์คุณสำเนาไว้หลังไมค์นะคะ
นะครับ
ครับผม
ค่ะค่ะเดี๋ยวติดต่อกลับไปละกันนะ
ครับผม
ครับขอให้
ค่ะยินดีค่ะ
โชคดีครับ
ก็เป็นกรณี
คือคือกรณีพวกแรงงานเนี่ยเขามีแรงงานจังหวัด
แรงงานค่ะอาจารย์ ค่ะ
แต่ส่วนมากบางครั้งนะฮะเราก็ฟังมาหลายรายทีเดียว พอทำงานเสร็จออกมาเนี่ยไอ้นายจ้างเขาก็จะไปแจ้งว่าลักทรัพย์
ค่ะ
เอาของไปฝากไว้แล้วก็ยักยอกทรัพย์เพื่อดำเนินคดีก็มี
อ่า ค่ะ ค่ะอาจารย์
แต่เราก็ไม่รู้ว่าความจริงๆคืออย่างไร
ค่ะ
อันนี้ก็ มันถ้ามันหายจริงมันก็น่าจะคุยกันแล้วเขาตกลงเป็นยังไงขายของอะไรบ้างรายละเอียดนี่ก็
ต้องมา นะคะอาจจะ คือโดยปกติเนี่ยต้องไปดูที่สัญญาว่าตอนที่ทำไปเนี่ยความรับผิดชอบในเรื่องการดูแลทรัพย์สินของนายจ้างด้วย
ตรงนี้เขาต้องมีกระทรวงแรงงานก็เขาจะมีแรงงานจังหวัดอยู่พวกนี้ก็อาจจะเรียกมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันคุยกันไป
ค่ะ นะคะ นะคะอาจารย์อ่ะก็ว่ากันไปนะคะคุณสำเนาก็ให้ลูกสาวไปดำเนินการตรงนี้ให้เรียบร้อยละกันค่ะอาจารย์ระหว่างรอสายค่ะอาจารย์ถามนิดนึงสิคะอาจารย์ในเอ่ออาจารย์ได้ตามข่าวที่เอ่อหลวงพ่อหลวงพ่อพิมพ์
นะครับ ครับ อ่า
นะคะท่านจะละสังขาร
อ่า
แต่ว่าถ้ามีกำหนดการนะคะมีทีมงานฝากถามมาเหมือนกันว่ากรณีแบบนี้ที่ท่านละสังขารแล้วก็ไม่ให้ลูกศิษย์ลูกหา เข้าไปเปิดโลง
คือหลวงพ่อพิมพ์เนี่ยอยู่
ค่ะ
บ้านรื่นรมหรือไงเนี่ยเป็นเป็นพระเป็นวัดป่าพระปฏิบัติ
ค่ะอาจารย์ เป็นพระเกจิ ค่ะอาจารย์
ตำบลพบพระแล้วก็อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะอาจารย์ค่ะใช่ค่ะ
อายุท่านหกสิบห้าปี
ค่ะ
แล้วก็ เป็นพระปฏิบัติมาเป็นเจ้าอาวาสด้วย
ค่ะอาจารย์
นะครับ
แต่ว่า
ท่านก็บอกลูกศิษย์ท่าน
ท่านจะ
วันที่เก้าเนี่ยท่านเกิดวันนี้
วันนี้วันเกิดค่ะ
วันเกิดเก้ากันยาเนี่ย
เก้าเดือนเก้า
แล้วท่านก็จะละสังขารโดยจะไป
ค่ะ
ไปนอนในโลงศพ
ค่ะ
เอาปิดหีบไว้ ห้าม
ค่ะ
ลูกศิษย์ไปเปิดวันที่เก้าที่สิบ
ค่ะอาจารย์
ให้ไปเปิดที่สิบเอ็ด
สามวัน
ก็เลยข่าวเกลียวกราวมาว่าเอ๊ะท่านจะละสังขารมานี่ท่านที่
ค่ะ
รู้วันตายท่านหรือยังไงหรือเข็นบอกว่า
นั่นน่ะสิคือเหมือนท่านกำหนดวันตายตัวเองแล้วคราวนี้ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เอาท่านใส่ในโลงอ่ะแล้วปิดฝาโลงจะมีความผิดไหม
ดู ไม่สุข สุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่นะเมื่อเช้าดูข่าวเออท่านบอกญาติโยมว่าล่ะถึงว่าจะไป
ท่านยังแข็งแรงค่ะ ค่ะ
อะไรท่านว่าไปปรม ปรมัตถ์ปรเมศให้ท่านนี่แหละเราก็ไป
ค่ะ คือคือมองในแง่กฎหมายในมองในแง่กฎหมายว่าถ้าเกิดเอาท่านไปยังไม่ไม่เสียชีวิตแล้วไปอยู่ในโรงค่ะอาจารย์แล้วปิดฝาโลงแล้วอากาศเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยคนที่เป็นคนปิดอ่ะอย่างลูกศิษย์หรือว่าคนที่ทำอ่ะจะมีความผิด
ทีนี้ปัญหาปัญหา
ทางกฎหมายไหมคะในในการฆ่าผู้อื่นอ่ะอันนี้โดยเจตนา
คือ มันมันมัน
ของผู้ตายอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ดูคำว่าเจตนาก่อน
ค่ะ
ไอ้ที่ลูกศิษย์จะไปปิดโลงศพนี่
ค่ะ
อาจจะให้วางเฉยๆท่านสั่งให้วางหรือยังไงหรือเปล่าอย่างนี้เราก็ต้องดูต้องดูข้อเท็จจริงก่อน
อืมค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะครับดูข้อเท็จจริงว่ามันเป็นอย่างไร
คือเรามองว่าในในเรื่องของการ
แต่อยู่ในโลงศพนี่อย่าว่าแต่นี่เลยบางตายไปแล้วยังฟื้นมาได้เอาตีนถีบฝาโลงออกตกมาก็ยังนั่นอยู่
นับถือ ค่ะอาจารย์
ก็ ไม่ตายก็มี
นะ
นะครับ
นะคะเดี๋ยวมีสายเข้ามานะคะคุณแดงนะคะคุณแดงคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแดงจากจังหวัดไหนคะ
อ๋อ จังหวัดนนท์ค่ะ
ค่ะประเด็นไหนจ๊ะ
อ๋อ อยากจะถามอาจารย์ว่า เดี๋ยวนี้คดีเช็คเนี่ยมันไม่หนักแล้วใช่ไหม
คดีเช็คหนึ่งก็หนึ่งเป็นเรื่องของมีความผิดเอ๊ะแต่อันนี้จำขอโทษนะฮะมันแต่ก่อนมันมีความผิดเรื่องของ มีความผิดทางทางอาญาด้วย
อาญาค่ะ
แต่แต่ต้องแจ้งภายใน
ค่ะ
หนึ่งเดือนนับแต่วันที่เช็คเด้ง นะครับสอง
ค่ะ
ทางแพ่งก็ต้องรับผิดต้องฟ้องภายในปีหนึ่ง แต่ต้องมีมูลหนี้เช่นสมมุติอย่างนี้
ค่ะ
เขากู้เงินไปล้านหนึ่งแล้วจ่ายเช็คไว้ อย่างนี้เราก็ฟ้องบอกว่านี่มีความผิด
ค่ะ
มีมูลหนี้เกิดขึ้น หรือเขา
อ่า
เขาซื้อของเราไปเสร็จแล้วก็จ่ายเช็คไว้แล้วเช็คเด้งอย่างนี้ แล้วธนาคารเกิดอยู่ตรงไหนก็ต้องไปแจ้งความที่นั่น
อ่า
นะครับ
อ่า โอ้คืออาจารย์มันปีกว่าแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไปแจ้งนะ แต่ไม่คืบหน้าเลย คือทางตำรวจเขาก็ไม่ทำอะไร
ปีกว่าแล้วต้องระวังนะครับอายุความนะครับ
แล้วก็ถูก อ่า
อายุความเรื่องคดีแพ่งต้องฟ้องเช็คภายใน
เขาเขาเขียนไว้ให้ใบสุดท้ายเนี่ย ล้านหกกว่า เดือนพฤศจิกาปีห้าหก นะคะ
พฤศจิกาห้าหก
ค่ะ
ต้องระวังภายในปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ คือตอนนี้นะคะ อาจารย์รวมแล้วมันสองล้านสี่กว่า
อืม
แต่เราทำอะไรไม่ได้เลย
ต้องต้องหาทนายแล้วหาทนายที่ที่รู้จักนะครับไปดำเนินคดีอย่าไปอย่าไปอย่าไปช้า
อ๋อ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่มี
เราต้องรีบฟ้อง ไหนครับ
เขาไม่มี เขาก็บอกเขาไม่มี
ทุกคนก็ไม่อยากทุกคนก็ไม่อยากจะเสียเงินหรอกครับ
ตอนนี้ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ศาลบังคับ เขาเขามีเสร็จเราฟ้องเสร็จทางแพ่งเนี่ยเราฟ้องเสร็จเราก็สามารถที่จะไปยึดทรัพย์สินบ้านช่องเงินทองเขาหรือหุ้นอะไรต่างๆได้
คือ แจ้งไว้ทั้งหมดนะคะอาจารย์ คือหลานสาวเนี่ยเขาพอเช็คไม่ผ่านเขาก็ไปแจ้งเลยพอเช็คไม่ผ่านเขาก็ไปแจ้งเลยค่ะ
อืม
อ๋อแต่ว่ามันไม่มีผลอะไรเลยแจ้งโรงพักก็รับไว้อยู่ตรง
คือ
อ่าอะไรนะประเวศอะค่ะก็ก็รับไปอย่างเดียวแต่ไม่ทำอะไรเลย
ต้องปรึกษาทนายด่วนนะครับผมผมเรียนเรียนเรียนให้คุณ
นะ
เอ้
คุณแดง
คุณแดงค่ะ
นี่หลานสาวค่ะ
ทราบ คืออย่างนี้ต้องระวังนิดหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เขาถือโอกาสในกราบเรียนท่านท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ
กรณีเช็คก็ดีข้อฉ้อโกงประชาฉ้อโกงก็ดี ยักยอกทรัพย์ก็ดีทำให้เสียทรัพย์ก็ดีเขาเรียกว่าคดีที่เป็นคดีอาญาที่ยอมความกันได้ คดีอาญาที่ยอมความกันได้เนี่ย
เหรอ
ต้องแจ้ง ถ้าเช็คเดือนหนึ่ง ถ้าพวกฉ้อโกงพวกทำให้เสียทรัพย์พวกนี้ภายในสามเดือน
ค่ะ
ต้องแจ้งขอให้ดำเนินคดีฟังนะครับ
อ๋อค่ะ คือคือค่ะ
ต้องแจ้งขอให้ดำเนินคดี แต่บางครั้งตำรวจถึงว่าแจ้งมาเป็นหลักฐาน
ลงบันทึก
ถ้าแจ้งแจ้งมาเป็นหลักฐานเฉยๆอย่างนี้ไม่ใช่ดำเนินคดีไม่เป็นคำร้องทุกข์ตามกฎหมาย เมื่อไม่เป็นคำร้องทุกข์ตามกฎหมายแล้วถ้าเกินกว่าสามเดือน คดีอาญาหมดระงับไป
อืม
นะครับเพราะงั้น คุณแดงต้องไปหาทนายที่รู้จักที่คุ้นเคยลองไปหาด่วนนะ
ค่ะ นะคุณแดงคะเดี๋ยวคุณแดงฝากหมายเลขโทรศัพท์ไว้หลังไมค์ละกันเนาะ
คือค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะคะเดี๋ยวดูแลให้ละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
คืออย่างเมื่อเมื่อเช้านี่ก็มาหาผมรายหนึ่งที่ว่าเรื่องหมิ่นประมาทมันไม่เข้าเราก็ต้องชี้แจงให้ฟัง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ ต้องชี้แจงนะคะอาจารย์
อย่างนี้ต้องรีบแล้วก็ต้อง
ค่ะ อันนี้มันมีเรื่องของอายุความเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็อยากจะอยากจะเรียนท่านผู้ชมว่ามีอะไรต้องปรึกษาก่อน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องกฎหมายนั้นมันต้องมีต้องปรึกษาก่อน ไม่เหมือนว่าเราเป็นไข้ปวดหัวปวดฟันไปหาหมอถอน
ค่ะ
นะไอ้นี้ต้องรู้ก่อนถ้าเราพลาดไปอย่างสมมติว่าอย่างเช็คนี่ภายในปีหนึ่ง ถ้าไม่ฟ้องภายในปีหนึ่งนี่หมดแล้วอายุความ
ค่ะอาจารย์
นะครับแต่ถ้าถ้าเป็นมูลหนี้
ค่ะ
เกิดจากการซื้อของ อายุความมัน
อันนี้ก็ ก็จะขยับออกไปอีกสองปี
สองปี อายุความสองปี
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ข้อเท็จจริงซึ่งอันนี้ต้องไปไปปรึกษา
ต้องดูด้วยว่าเป็นค่าอะไรอะไรนะคะในเรื่องรายละเอียดนะคะคุณแดงอ่ะเดี๋ยวเคสนี้จะดูให้ละกันแนะนำท่านทนายให้นะคะก่อนจากกันค่ะอาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งละกันนะคะสำหรับแฟนรายการของเรานะคะอยากแจกค่ะเดือนนี้นะคะเดือนที่แล้วเราแจกแค่จานเดือนนี้เราแจกสามอย่างเลยนะคะเป็นหนังสือนะคะพระพุทธชินราชนะคะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะส่วนรางวัลที่สองก็จะเป็นจานดาวเทียมหนึ่งชุด
ใช่ต้องดู ครับ เอเสื้ออะไรไม่เราไม่ต้องมาส่งมาได้ไหมสำหรับเราเนี่ยพิธีกรเนี่ย
นะคะอันนี้เดี๋ยวขอทางเจ้าของสถานีโปรดิวเซอร์เราดีกว่านะคะเสื้อสีส้มนะคะเป็นรางวัลสุดท้ายนะคะสามรางวัลนะคะสำหรับเดือนนี้วิธีการนะคะก็ส่งกันเข้ามาสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะคะ สี่หกสี่สองสี่ห้าห้า นะคะแล้วก็
วันนี้ก็มีทั้งทั้งบุรีรัมย์ทั้ง
เอ็มเอ็มเอสค่ะ ค่ะ
นนทบุรี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ไหนอีกแห่งหนึ่งที่
นะคะโทรเข้ามากันฝั่งธนนะคะคุณแดง
อ่า
นะคะก็เรียกว่าแฟนรายการโทรเข้ามาได้แต่ว่าถ้าจะร่วมสนุกในการที่รับรางวัลนะคะต้องส่งมาเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะอาจารย์เพราะว่าเราจะเก็บข้อมูลได้นะคะหรือว่า
ครับ
เอ็ม เอ็ม เอส ส่งเป็นรูปก็ได้นะคะหรือว่าจะแอบถ่ายรูปเราทั้งสองคนก็ได้นะคะอาจารย์
ก็ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าแต่ขอให้ถ่าย
แล้วก็ส่งเข้ามา <laughs> ส่งเข้ามาได้
ถ้าถ่ายผมให้ถ่ายรอๆหน่อย
ค่ะ <laughs> นะคะก็ฝากกันเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากการไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีเราก่อนนะคะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะหรือว่าสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกค่ะอาจารย์ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ
ครับ
ผู้บริโภคนะคะก็โทรเข้าไปได้นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี เค สองสี่ นะคะท้าให้ลองใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะคะก็สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะคะและสมุนไพรจินดามณีนะคะ โอ ที Coffee นะคะน้ำสาหร่ายแดง Triple D และ เอ็ม ทู นะคะวันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ